สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับจะรับประสู่ The Walking Dead ในพาร์ทที่สิบแล้วนะครับแห่งปี2564 2021นั่นเองครับจา่ที่หายไปนะฮะไม่ต้องตกใจนะครับเกือบลืมผลงานการพาการแปลก,ก็ขออภัยเพียงเพียงนี้นะครับอาจจะผิดพลาดเยอะมากเพราะไม่เล่นมาห้าเดือนแล้วนะฮะเอ้ยเอออะไรด What? อะไรของนาย <Get up. S 1> ตื่นได้แล้วไปตามคำพูด โอ้โหภาพสวยจัดผมเปลี่ยนการ์ดจอฮะตอนนั้นหลังที่ผมเล่นเมื่อ5เดือนที่แล้วแล้วก็เปลี่ยนไมโครโฟนด้วยนะครับอยู่ข้างหน้าเหมือนว่าโดนจับมาอยู่กับพวกหนึ่งฮะที่เขายังไม่ค่าเราให้เราไปทําประโยชน์สักอย่างนะครับนี่ใช่ผมจำได้นะเมื่อ5เดือนที่แล้ววิไลเดง There s been increased walker activity along the fence, so be mindful when outside the walls. ไม่ให้เราไปจัดก,การกับรั้วนะครับโอเคจัดการก่อนมั้อ <c oughs> ีกวันเลย No, we're monitoring the situation. ฉันจะจับตาเพร่อดูสถานการณ์ทางมอนิเตอร์ตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าพูดวานไปกันแล้วเด็กผีเอ้ยน้ำผิดเรื่องนรวอเ่าเราจะต้องเป็นกลุ่มใหม่นะครับเรามีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นแต่เรารู้เราจะหามันได้อย่างไรเราต้องพิสูจน์ความจริงใจนะครับโดยการทำงาน นี่ถ้าผมจับความนะริกกี้เป็นไงอาจจะเป็นคืนสุท้ายของแกแล้วก็ได้นะที่แกมีความหวังอยู่ถ้าทดสอบเขาเราหวังว่าเขาจะเป็นโชคที่ดีสุดแล้ช่วยได้ยังไงคะฉันแค่เหนื่อยเราก็แค่อเทำใจให้สบายนะเออก็ดีนะในที่สุดเสียงดังอยู่นะ ได้ฉันต้องการตัวเลือกที่ถูกต้องขอโทษนะซาร่าเอโทรจริงนะเกี่ยวกับมิสเตอร์เวอร์ขอโทษคษัซะขอโทษค่ะไม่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 ท่านจะตัดมันหรืว่าอะไรก็ตามวันหรือสองวันนี้หรือควรจะคิดมากกว่านี้ไหมฟ้าของเจ้าซะ Go on, we'll w a ไปไม่แน่ใจเลยว่ามือของฉันจะโอ้ยนายมีทั้งสองมือนะคาร์ลอสใช่อไหมมันจะยากตรงไหนล่ะก็อะไรก็ตามไม่ต้องคิดอะไรแล้วเขาเนี่ยทำตามคำสั่งได้นะหมายความว่ามันจะ เออน้องข้าวผิน้องนุยไงอย่าพูดอะไรไอเด็กเวด่าหนูมแก้วอคาร์ลอสจำเราครับคาร์ลอสคาร์ลอดีกว่าคาร์ลอดีกว่าเอความเทสนะครับนี่จคาร์ลอสเหรอลืมแล้วเนี่ยขอโทษนะพ่อขอโทษปิดตาซะลูก เอติดตามไหมทำซะอุ้ยให้ตบรูปตัวเองเหรอโอ้โหเมื่อกี้เราแปลเราอยู่ไม่รูอ,อยาเขาจะเป็นเด็กน้อยไปได้เขาสมควรโดนแล้วไปพาคาร์ลสไปซะเรามีเรื่องที่ต้องทำถึงเวลาทำงานแล้วอ้หวตบแสดง ไอเวนนี่เขาต่อ,อยจริงๆเนะ่บอกให้ไปทำงานไงโอ้ลุงเ็ไม่อ่อนโยนเลยวะ่ะฉันจะดูแลให้ตามฉันมาเฮ้ยบระเจ้าเฮ้ยคริมไทเจ๊นี่ <Clement ine. S 1> คุณค้นหน้าแฮะลืมหมดแล้วลืมจริงแนะ่เขินจังนะนี่ข้างในเอง ข้างในเองคืออะไรวะบันนี่อยู่นี่อ่ะเฮ้ยถ้านาวว่าวันนี้เธอจะอยู่กับฉันดาวน์โหลดแมกกาซีนซะเก็บให้เข้าไปเอ้ยบาดนิ้วเอออย่างทำได้แล้วนี่โหลดแมกกาซีนนะครับ ฉันว่าควรขอโทษเธอนะแล้วควรพูดความจริงก่อนที่มันจะเป็นอะไรมากกว่านี้นะครับเรื่องการออกจากกรุป<ต>๊ปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอาจจะตายก็ได้นะ,<ท>ะถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือฉันรู้สึกแบบบุ่มบามไปหน่อยมันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้มันเจ็บนะคาเวอร์ <what> มันบุ่มบาม,มบุมบามบุมบาม เบลมนะครับมันเบลมมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นเลยนะที่ว่าให้ทหาทุกคนแล้วก็จะบังคับเขาแต่ทุกคนปลอดภยัยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีฉันขอโทษจริงนะไม่อยากจะคิดเลยอะ่ะว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้คืนนี้เราจะทำอะไรก่อนดี ที่มันจะปลอดภัยหิวด้วยอขอหิวก่อนแล้วกัน่หิวค่ะไม่กินอะไรตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วแล้วไม่มีอะไรสักอย่างเลยขอโทษจริงนะไม่เรื่องนี้พูดแอมซอรี่ยู่รอบแล้ววันนี้จะเมื่อคาร์ลสและลูคทำไมนะอ่า รือทำไมคุณถึงออกจากกลุ่มน่าสน,นใจไหมกดไปไหไมายความว่าอะไรที่คุณออกจากกลุ่มคะฉันก็แค่ชินดาว,ว่าเออฉันปวดขี้ไม่ใช่เหมือนต้องการเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับที่เสียหายแล้วก็เริ่มใหม่แต่มันก็เลเทเพราะว่าทำสถานการณ์ให้มันยากลกับา่ขึ้นไปอีกหลังจากการออกจากกลุ่มที่ผ่านมาแล้ว ไม่เก็บเส้นทางนี้ของฉันไว้นะและ้วเธอจะเปลี่ยนอะไร,ระจะเปลี่ยนอะไรคะไม่รู้เหมือนกันอย่าลองพยายามคิดดูแล้วกันฉันหมายความว่าพยายามทําให้มันง่ายแล้วก็สามารถปกป้องพวกพ้องทําให้ทุกๆคนดิตร์สเตดนะแต่ว่าเราดูช่างมันแต่มันไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะฟังดูเคารพเขาอยู่นะเนี่ย ไม่ฉันเช่แบบเออางเวลามันก็ยากที่จะทำจริงเลยนะมันก็เหมือนกันแหละไม่มีความคิดนะไม่ทําไงกับบิลดีเคยคิดไว้รีเบคก้าก็เริ่มจะทำแล้วบางครั้งลูกอาจจะพูดถูกกับเขาก็ได้เขาปรารถนาอยู่ <S <S ว่าจะทำให้เธอปลอดภัยเฮ้ยบอนนี่ ผู้หญิงอยู่เธอข้างล่างไหมฉันต้องการคุยกับเธอใช่เธออยู่นี่ค่ะโอเคเอามานี่เดี๋ยวนี้ได้ค่ะฉันแน่ใจแล้วเธอจะสบายดีอ่ะอย่าลืมนะทุกอันนี้ไปด้วยทุกลูกสุนเหรอเสื้อกันร้อนเยอะเสื้อกันหนาวฮะว่าไงเฮ้ยหาเจอที่บ้านพักนั้นพอดี ไอวิเทมากขุดปวดด้วยทันหนูชอบมันนะฉันดีใจนะเธอใส่ดูน่ารักดีไม่คิดเลยว่าจะเป็นอย่างนี้โอเคโอ้อยู่นี่นี่เองทุกคนเสื้อน่าเกียิอะไรไม่มีอะไรหรอกไว้เจอกันทีมไทยมันี่ครับนี่มันนี่ขาเะตามทันมาไม่นเจ๊ดำแล้วก็ดูด้วย โอ้โหนี่มันตึกตึกโต๊ะตึกตึกหามากอยู่นี่สักครู่นะรอฟังสัญญาณวิดีโอโอ้โหเฮ้ยนี่มันพ้นไม้ไมกระหล่ำเยียครับผมกระหล่ำปีหามากเฮ้ยพวกเอ่อ ต้องการกอดไหมโอเคเอาเรื่องนั้นไว้ที่หลังแล้วกันงั้นตอนนี้มากับฉันไหมแค่หลบๆไปนั้นเองแล้วก็หาทางออกพ่อของฉันไม่เคยทำาทายฉันแบบนี้มากเกินถึงตบนะครับมันดูเลวร้ายมากเลยเขาอยู่ในการควบคุมนะครับบางครั้งเขาก็ต้องทำให้เธอเจ็บ เขาไม่ตั้งใจหรอกจริงหรอไม่ใช่นะก็คิดอย่างอื่นได้ไงล่ะขอบใจนะที่พยายามไปช่วยรู้ดีจ้ะไม่รู้เลยว่าผู้คนนั่นจะหมายความว่าอะไรแบบจริงๆนะเขาทำร้ายทุกคนเฮ้ยมาเร็วจังโอ้คนละคนแลาลุงเอาแขนไหนเปิดอโอเคฉันจัดการเองนักกี้จะดูแลเธอ ฟังเขาด้วยนี่ปัญหาเชเวียเทเวโอน่าเออเคจะทำงานอย่างดีนะจะตั้งแคมป์กันมาทัพวกมันง่ายมากๆเธอน่าจะรู้ใช่ไหมวันนี้อาจจะเป็นคืนสุดท้ายมันไม่ดีเลยได้โปรดได้โปรดฟังฉันวันนี้แล้วกันโอเคหยิบมันนั่นขึ้นมาสิหนูมันนั่นคืออะไร ตัดลิ้นเออไม่ใช่โหดร้ายไปแล้วโอเคอ่าแล้วก็ตัดเบอร์รี่แค่ตัดเท่านั้นเองแล้วก็ลงตระก,ก้าโอนี <Okay. S 2> ่ยงั้นเราก็จะตายกันหมดนะทำได้ไหมอย่าเพิ่งบู๊วามขอร้องโอ้โหน้องไม่สู้ดีอ่ะซะเลยเบอร์รี่ฮะเบอร์รี่เฮ้ย s, hey, so, okay? <S เขาจะโอเคไหมนคนนั้นนะ่ะ c a u what happened down there เพราะว่าสถานการณ์ข้างล่างแล้วเออไม่คิดว่าเธอโอเคนะเดี๋ยวไปคุยให้ดีมากดีมากเพราะว่าเ้างจักการเรื่องนี้นะบิวก็ได้บอกฉันแล้วหลายรอบด้วยเราจะหาทางออกแต่เอาเรื่องงานเนี่ยแหละผมไม่มาแทงตรงนี้เหมือนในหนังหนังเรื่องอื่น I won't do that again จะทำแบบนั้นอีกนะ gonna go work now. ทั้งใจทำงานไปสายตาไม่โคตรไม่เป็นมิตรเออตัดไปครับเบอร์รี่ปกติมากมากเมือนกูนทำร้ายเพื่อนสู้ๆเออช่วยสาร่าดิครับตามคำสั่งคำสั่งของใครคำสั่งของตัวเองนะฮะ บอกจะช่วยซาร่าเฮ้ยดูฉันนะแปะเฮ้ยเก่งอะไม่เกิดอ๋อให้ตัดไอ้บใบไม้ที่เป็นมันแห้งนี่ว่ะหนูว่าตัดเบอร์รี่ดิมัน,น,นายากไหมฉันรู้ฉันรู้สึกผิดพลาดอยู่มันยังไม่จบหรอกนะ <_ d ance> เราไปต่อได้ฮ <_ d ance> ะเ <_ d ance> จ้าไม่นะ มาทำไมเนี่ยไอตัววินคารอสมันเนี่ยจำที่ไม่ได้ที่ว่าไ,ไ,ไงเขมเขมฉันเช็คมาดูดเอ้ยฉันมาดูเช็คว่าเด็กใหม่ทำงานดีไหมโอ้โหยังไม่ได้เรจจี้เรจจี้ ว่าไงรนี่มันเกิดอะไรขึ้นเด็กใหม่มั้งมันง่ายๆเลยฉันกําลังสอนอยู่หุบปาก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 อธิบายไม่รู้เรื่องหรืออย่างไรฉันหมายความว่าตอนนี้บิลอย่านี่ความผิดของหนูเองหนูผิดเองค่ะ ความผิดของเธออย่างง้ยหรือไม่คุยกันนะบิกจี้แต่เรายังไม่ได้จัดการกันทำไมเธอถึงรอข้างนอกเฮ้บอกประมาณว่าแม่ทำไมแม่เธอรออยู่ข้างนอกกลัวเขาจะต่อยจริงไหมวะขอบใจที่ช่วยนะเยหนูลุงจะตายไหม มีอะไรเปล่าซาร่าก็โดดตึกเหรอใจเย็นซาร่ามสองบีปเนี่ยไม่น่าใช่ผุดเอาไปทั่วอุิยังไงอย่านะอย่าโอ้โห weakness ออนแอเราควรจัดการเธอคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหมแต่เอโอ้โหหนูกลัวอยากกลัวดิลงไปชั้นล่างบุนี่จะให้ขนของไปได้ค่ะอืมอยากทำอะไรเพื่อีกโอ้โหอืดอัดจัดจัด ได้ซัพพลายมาบ้างแล้วใช่ไหมอาจจะที่ได้รับการอธิบายนี่แน่เสื้อสวยจริงนะเทเวียน่าจะพูดอย่างนั้นบ้างมีอะไรผิดเหรอแชมดีไหมเฮาเวอร์เรจจิเรจจิเรจจิเดสทำไมอะ คาร์เวอร์ฆ <disappointing. S 1> ่าเขาผักออกจากตึกไม่ผักออกจากด้านบนทั้งอาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้นะโอ้โหทุกคนเหมือนโดนล้างสมองหรือเปล่าครับเนี่ยฟังฉันนะเอาของไปซะแล้วก็กลับไปตามคำสั่งเธอจะปลอดภัยจะสนใจอะไรเกี่ยวกับเขาเลยฉันต้องไปหาให้ได้ว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นฉันจำเป็นจ้องรู้ทางด่วน นี่ชอยแชมจะไปให้นะเยี่ยมมากขึ้นไปเถอะลูกโอ้โหเอ๊ะจิรากรมาแล้วอ๋เอเฮ้ยเอาของมาให้ชั้นซะนจะได้ไปต่อสายเคเบิลโอ้โหระหว่างทางซอมบี้อย่างเยอะเลยครับซอมบี้อย่างเยอะ อ๋อหมายก็ลืมไปเรียกวอล์กเกอร์ด้วยว่าเกมนี้มันต่อยอีกแล้วว่าเอามือออกไปฉันนะไอ้งโง่อย่าบังคับฉันฉันบอกเอามือออกไปแกบอกว่าอะไรนะไอคี้ตายแล้วบอกคำจริงของเขาเลครับแน่ใจนะไม่นะ โอ้โหเรื่องบันไลเกิดขึ้นเก่งมากมีพวกวอล์กเกอร์จะฆ่ามึงบูจะเข้าขอเน,เน้นๆเออยันเออชอบยังไม่ตายครับอ,อ๋อมีซอกเอออย่าล้มผมมนักเลงคีย์บอร์ดเรียบร้อย ย <Yeah. S 2> เอา้าแค่กดเอไม่ใช่เหรอหนา้างงไปโอ้โหของกูจังอึดชิ้วคิวอ,อื้ออีไอซอมบี้หน้าโง่โอ้โหเกมมันก็ไม่ได้ยากมากเลยเล่นเราแพ้ที่มันสิ่งที่เลือกสินะ ฟาดไปนเน้นที่โอ้เออโอ้หได้หนึ่งค้อนลบลบลบเออเอา What the ั h e เอาวิ่งลม้งมอีกโง่จังเดี๋ยวนี้ก่อนไอตัวที่สุดครับจิ้มหน้าไปเออ,อกดอีต่อ มีหลายตัวเลยวอกมีคนมาช่วยได้ขอบคุณครับลุกขึ้นมาไปกันต่อนายปลอดภัยแล้วพระเจ้าจีซัสโอ้เธอยังโอเคใช่ไหมแน่นอนอยู่แล้วคณจะกลับที่เดิมได้แน่ใจให้ดีกว่านี้ ที่นี่มันไม่ปลอดภัย,ปภยไปที่ดเ,เด็กน้อยเองงงนานแค่นี้ก็ทำไม่ได้คิดว่านายจะรอดรอนะครับพิจอกันใหม่ในพาร์ทหน้าสแัวนี้แตงกวาชิ้นไปไปครับผม